สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ กล้องส่องพระ สยามกับอาจารย์สุทัศน์ต่อนะครับ วันนี้ก็จะให้ชม พระ เดี๋ยวเดี๋ยวชมกันเลยครับ รายการกล้องส่องพระสยาม กับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีหลายๆคลิป แล้วให้ความรู้ กับผู้ที่อยากจะ ดูเนื้อพระ แล้วก็ สะสมพระ แล้วก็อยากจะบูชาพระ ที่ออกจากกลุ่ ที่ถึงยุคนะครับก็ จะให้ความรู้กันแล้วก็มีการแบ่งปัน ให้กับผู้ ที่ได้รับชม ของรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะครับ วันนี้ก็ให้ชมพระสุโขทัยกันนะครับ จะมีทั้งเนื้อดินแล้วก็เนื้อชินเงิน อาจจะให้ชมพระ เนื้อดินก่อน นี้จะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ย เขาเรียกว่า พระร่วง ปราง รางปืนนะครับนะพิมพ์เดียวกับ พระร่วง รางปืนหรือหลังรางปืนหรือหลังเรียบอะไรเนี่ยฮะ ทีนี้อันนี้เป็นเนื้อดินแต่พิมพ์ใหญ่เนี่ยเป็นหลังเรียบนะครับ เนื้อดินนะฮะ อ่าเนื้อดินก็ผมก็ เอ่อได้พูดคุยไปให้ฟังแล้วนะว่า ดินใหม่ดินเก่าเป็นยังไงเอาก็ให้ดูอีกครั้งก็ได้ อันนี้เป็นกระถางที่ เอ่อ สี่สิบกว่าปีนะครับที่ผม เอามาทำเห็นไหมเนื้อเนื้อเนื้อคนละอย่างเลยนะอันเนี้ยขนาดสี่สิบกว่าปีมันเนื้อมันจะไม่มันได้แค่นี้นะ เนี่ยคือเนื้อเอ่อดินเผา ที่เป็นกระถางที่ผมเอามา ใส่ดอกไม้ตั้งแต่สมัยที่เล่นว่านกันนะปีสองพันร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับเนี่ย นะสี่สิบกว่าปี มันมันได้เท่านี้เองดูยังไงมันก็เป็นของใหม่ แต่พระนี่มันไม่ใช่นะครับอ้าวเดี๋ยวเนี่ยพระใหม่ นะครับดูเนื้อ เห็นไหมมันมันคนละอย่างกัน นะครับมันคนละอย่างกันมันไม่เหมือนกันนะฮะ นี่พระใหม่กับพระเก่า ทีนี้คอเนี่ยจะลานองค์เนี้ยนะลานนิดนึง นะครับ ตอนจะเลี่ยมลืมดูนะครับไม่ได้ให้ช่าง เอ่อ ซ่อมก่อน นะครับ นี่ แต่แต่แต่ไม่ได้หักนะเขาลานเฉยๆนะครับ นะเป็นพระที่ไม่ไม่ ไม่ได้หักไม่ได้แตก นะครับ ดูนะครับ อันนี้อันนี้ของ สุโขทัยนะอันนี้ของอยุธยา นะครับ นี่ดินของอยุธยา นะ วัดกระชายของอยุธยานะครับ เป็นพระแพง นะครับเรียก พระเจ้าสิบชาติมีอยู่สิบองค์นะครับนะ อ่า อันนี้ผมเลี่ยม พลาสติกเขาเรียกว่าประกายเงินประกายทองนะครับสวย นะ คือมันแต่งได้นะจะแต่งขอบแต่งข้างไปเว้าแหว่งไปตาม ลักษณะของพระ นะครับ พุทธศิลป์ของพระเนี่ยสวย และทำประกาย ประกายเงินประกายทองสวยอ่ะเดี๋ยวดู นะครับว่า เอ่อเนื้อชิ้นเงินมันเป็นยังไงนะฮะ พระกุ นะครับเนี่ย ดูนะฮะเนื้อเขาจะ แตกระเบิดเนื้อเขาจะยับจะย่นอย่างนี้ นะครับ เนี่ยเนื้อเขาจะยับจะย่น นะฮะ เป็นลายผ้า อ่า เนี่ยครับ เนื้อสวย นะ เนื้อจะยับจะย่นอันนี้เรียกว่าพิมพ์ หงอนไก่นะครับพระลีลาหงอนไก่นะครับของสุโขทัย อันนี้ฝักดาบ พระลีลาฝักดาบนี่เห็นไหมออกมาเป็น เอ่อหงอนของดาบนะฮะ ดาบโบราณ นะครับ เนื้อเขาจะยับจะย่นเขาไม่เขาไม่เรียบนะฮะ เดี๋ยวเนี่ยครับ เป็นคืนยับย่นเนี่ยครับ เนี่ยพระกุต้องต้องเป็นแบบนี้ นะ เอาอันนี้ อันนี้เรียกกล้วยตากก็ได้ฝักดาบก็ได้ เหมือนเหมือนเหมือนดาบ แล้วก็ เอ่อทุบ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 ก็เหมือนกล้วยตาก เรียกได้สองอย่าง นะครับ เห็นไหมพระพระแต่ละองค์เนื้อจะยับจะย่นจะระเบิด เนื้อเขาไม่เรียบไม่เนียน ไม่ตึง นะครับ อันนี้เป็นพระร่วงหลังหลังปืน นะที่ผม คล้องอยู่ อันนี้ที่ออกมาดำๆเนี่ยมันก็เห็นสนิมแดงอะไรต่ออะไรก็ยังมี นี่ผมใช้ ส่วนมากจะใช้ขี้ผึ้งรักษาผิวไว้นะ เพราะว่าเนื้อชิ้นเงินเนี่ยส่วนมากจะระเบิดนะครับแต่ถ้าเอาขี้ผึ้งรักษาผิวไว้จะ ไม่ระเบิดต่อนะครับ เขาจะไปสับ นี่หลังกลับมานะครับเนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น นะครับ และอย่างหนึ่งพระ ไปดูตำหนิ ผมบอกได้เลยว่า ถ้าไปเอาตำหนิไม่ได้ของเก่าเนี่ย พระเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำเนี่ยเขาทำบล็อก แต่เวลาเขากดพิมพ์อ่ะ เขากดทีละ ทีละอย่างเอ่อทีทีทีละองค์ทีละองค์เขาไม่ได้ปั๊มหลุยหลุยหลุยออกมาเหมือน ทำเหรียญเงินเหรียญบาทถ้าไปเอาตำหนิ ให้เหมือนเปรียบเลยอย่างที่เซียนใหญ่ๆที่เขาเล่นกันนะ มันก็ได้แต่มันต้องเป็นพิมพ์นั้นไงแล้วหาแบบนั้นน่ะ คือทำออกมาก็ เออสักร้อยองค์มันก็จะเหมือนกันอยู่องค์สององค์แล้วเมื่อไหร่จะหาเจอล่ะครับ เพราะมันต้องบิดเบี้ยวไปบ้างเพราะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้เนื้อสำริดนะ แต่อันนี้ผมล้างนะจะมาแกะทองไง นะฮะเนี่ย เนี่ยพระเก่า นะฮะดูดูดินเนี่ยเห็นไหม เนี่ยก็ดินใหม่ เนี่ย มันก็ไม่ใหม่อ่ะก็สี่สิบปีนะคนละเรื่องเลย นะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าแล้วก็ พระ ดินเก่าเอามาแกะนะฮะ เขาก็ไม่ทิ้งลวดลายของดินเข้าไป นะครับ อ้าว ทีนี้ถ้าเราไม่มี เราดูไม่เป็น อ่าอันนี้อันนี้เป็นเนื้อทองเหลือง อ่าอันนี้จะเป็นสำริดนะกลิบ นี่ผมล้างแล้วนะ เช็ดถูแล้วอะไรต่อแล้วมันได้แค่นี้เองอยากจะให้มันเป็น ทองเหลืองอะออกมาเป็น เอออันนี้มันจะแกะทองคำด้วยนะครับเนื้อสำริด นะเขาตีเป็นเนื้อสำริดไปละเนื้อกลิบ เนี่ยเห็นไหม เพราะว่าอยู่ในกรุในอะไรนานอยู่ในดินนานเนี่ย จะสึกจะกร่อน เนี่ยครับ ถ้าของใหม่ๆ เขาไม่ทำละไอ้อย่างเงี้ยเขาก็จะทำสวยๆใช่ไหม ถ้าทำอย่างเงี้ยมันมีตำหนิคนไม่ซื้อ แล้วดูเนื้อ ครับ เอามาดูพวกถ้าไม่มีก็ไปเทียบ นะ กระป๋อง เอ่อของ โดเต้นะครับ โดเต้โกโก้พาวเวอร์ของเนประเทศเนเธอร์แลนด์ผมเกิดมาผมเห็นเลย เนี่ยแม่ผม เอาใส่ของไว้ใส่เงินมั่งใส่ตังค์มั่งใส่ เอ่อเอกสาร นิดๆหน่อยๆเมื่อก่อนนะนะ ส่วนมากเขาจะใส่ใส่สตังค์แดงไว้ในนี้ นะครับสตังค์แดงตัง เอ่อ มีตังเฟือง แล้วก็หนึ่งสตังค์ห้าสตังค์สิบสตังค์เนี่ยนะ ก็จะใส่เนี่ยเกิดมาผมก็เคยเห็นเนี่ย ดูฮะเนี่ยเห็นไหม ทีนี้อายุผมก็มันก็เจ็ดสิบปีอันนี้ก็ก็น่าจะเกือบร้อย นะครับเนี่ย เป็นโกโก้ กระป๋องเนี้ยนะ แต่แต่ผมก็เห็นกระป๋องเดียวเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อมายังไงกี่กระป๋องผมไม่รู้นะฮะอันนี้เป็นของประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะ นะ ยี่ห้อโดเต้พาวเวอร์โกโก้พาวเวอร์ นะฮะ ก็ใส่ผงคล้ายๆพวกผงโอวัลตินไมโลโอวัลตินอะไรพวกนั้นนะครับ เนี่ยครับเนี่ยของ ของเก่าเอามาเทียบอย่างนี้ เอาดู ถ้าใครไม่มีก็ไปหาไงครับเนี่ย มาเหล็กเหล็กเก่า นะ อ่าเรามาเทียบ เทียบกับพระเนี่ย แม่ เนี่ยมันไปทางเดียวกันไหม นะเหล็กเก่าอันนี้โอ้โหตั้งแต่ มันจะเป็น อะไร เอ่อ รู้สึกจะเป็นใน เหล็กไอ้ ตู้หรืออะไรสักอย่างฮะ นะฮะ มันก็อยู่ใน ตามบ้านผมผมก็เก็บเอาเอาไว้ดูเนื้อ นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าพระใหม่เขาจะไม่ขึ้นไอ้ที่น้ำเยิ้มๆเหนียวเหนียวเนี่ยเขาจะขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็มากัดผิวเขาเนี่ย เห็นไหมเขาจะระเบิดอย่างเงี้ยนี่พระเก่า หลังหลังปืนนะฮะ อ้าวอีกองค์หนึ่ง นะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นเนื้อชินระเบิดนะกรอบเมื่อก่อนที่ได้มาผม มันไม่ระเบิดอย่างนี้หรอก เขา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 เลี่ยมพลาสติกไว้ทีนี้เราเราไม่รู้ตอนแรกๆนะ อันนี้ได้มาสี่สิบห้าสี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง คือมันระเบิดทีนี้ผมก็ เอาเอาน้ำมันจันทร์ ชโลมไว้มันก็หยุดระเบิดแล้วก็แกะเอาไอ้พลาสติกออกทีนี้จะไปเลี่ยมก็ไม่กล้าเลี่ยม นะครับเนี่ย โอ้สวยของลพบุรีนะฮะ เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าใครบอกว่าของของของเลียนแบบอะ ก็ไปหามา มันหาไม่ได้หรอกเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ อ้าว แล้วดูอะไรเราไม่มี ไม่มีเนื้อแท้นี่ไง เนี่ยพวกกุญแจเนี่ยกุญแจนี่เสียแล้วนะเนี่ยไอ้ไอ้สามห่วงเนี่ยสามห่วงนี่ตั้งแต่เราเป็นเด็กๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม ดูจากเหล็กจากอะไรอย่างนี้ อ่าเรามาดูดู ดูหีบนะฮะ เนี่ยของ ของตระกูลผม หีบเหล็กเนี่ย นะหีบเนี่ยหีบเหล็ก จนเสียจนแงะกันจนเสียหมดแล้วเนี่ยครับ เนี่ยฮะ เนี่ยมันจะผุตะอะไรอย่างนี้แหละ นะครับนี่แหละ แล้วก็ถ้ามีของพวกนี้เราก็ดูนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทองเหลืองเราก็มาดูไอ้พวกนี้ครับนี่นี่นี่ ไอ้พวก ผ่านไอ้นี้อันนี้เขาขัดแล้วขัดอีกนะอันนี้ผมไม่ได้ขัดมาเป็นยี่สิบปีแล้วมันก็ออกไปไงอันเนี้ยทองเหลืองเก่า นะครับ ถาด นะครับ แล้วอะไรล่ะอ๋ออันนี้พระ ถ้าถ้าเป็นชินเขียวจะจะชินเขียวงี้เขียวเขาไม่ได้เขียว เอ่อ เขาจะเขียวแก่เขียวออกฟ้านะครับเนี่ยถ้าเขียว ถ้าเป็นของเก่านะจะออกนี่ นะฮะ เนี่ยจะมีน้ำเยิ้มอะไรต่ออะไรอย่างงี้นี่เขาเรียกว่า แต่อันนี้มันเป็นเนื้อสำริดนะฮะแต่ก็สนิมเขียวขึ้น อ่าครับ แล้วก็มาดูเนื้อพระนี่นะครับ อ่าน ครับนี่ อ้าว ดู นะครับ นี่จะเป็นพระ ลพบุรีนะครับ เรียกว่า พระ เอ่อทรงเครื่อง ปางสมาธิ ของสามขานะครับสามขาเหมือนกับของ จังหวัดกำแพงเพชรแต่ แต่เขาจะมี ทรงเครื่องนะครับอันนี้เป็นของลพบุรีนะครับ อันนี้เนื้อสำริดนะ หายากนะครับอันนี้แปดนิ้วนะครับ อันนี้แปดนิ้วนะครับ หายาก ดูเนื้อนะครับ คือ คือเนื้อเนี่ยมันทำไม่ได้แต่ผิวทำได้นะครับนะผิวทำได้แต่ทีนี้เราก็ต้องขูดดูทางล่าง เนี่ย นะผมผมผมจะขูดดู นะครับดูดูเนี่ยฮะ เหลืองๆเนี่ย เนี่ยครับ มันมันต้องมาดูของจริงนะฮะ เนี่ยเหลือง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 เขาเหลืองไม่ใช่เหลืองแบบ เอ่อของใหม่นะฮะ เนี่ยครับคือเราจะขูดดู นะครับเนี่ย เหลืองมันเหลือง เนื้อเก่า นะฮะ เนี่ยพิมพ์ ทำแบบเนี้ย นะครับมันทำไม่ได้ เห็นหีบเหล็กไหมฮะ หีบเหล็กอ่ะ เนี่ยมันทำสีไม่ได้ครับมันก็จะขึ้นมาเป็นธรรมชาตินี่ก็พระก็นี่เหมือนกันขึ้นมาเป็นธรรมชาติ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ได้รู้ การเป็นมาของเนื้อพระเป็นยังไงยังไง เอามาเทียบยังไงใครไม่มี ของที่แท้ก็เอามาเทียบอย่างที่ผมบอก ถ้าเนื้อดินก็ต้องไป เอาไปเทียบกับวัตถุโบราณ นะครับ ถ้าเนื้อถ้าเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อชิ้นเนื้อสำริดนี่ก็เอามาเทียบกับพวกของเก่า ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย นะครับถ้าใหม่ๆนี่แต่เราต้องรู้นะว่าพระ กุไหน พระอะไร เขาสร้างปีไหนอ่าเราต้องดูเนื้อด้วย มันยี่สิบปีสามสิบปีห้าสิบปีร้อยปีกี่ร้อยปีเนี่ยมันต้องดูเนื้อด้วย แต่ทีนี้ บางคนก็บอกว่าโอ้อาจารย์เขามีเครื่องวัด วัตถุแล้วเอาเราจะไปซื้อมามันมันแพงอ่ะ และอย่างเราก็ไปจ้างเขาไปจ้างใครอ่ะใครมีมั่งอ่ะเขาไม่ได้ประกาศอ่ะ อ่ะผมรับ ดูพระให้นะมันมันก็ไม่ค่อยมี ถ้าเกิดมีเราอยู่อย่างผมอยู่โขทัยเนี่ย แล้วเครื่องมันอยู่ที่กรุงเทพอ่ะ แล้วมันจะคุ้มค่าการเดินทางทำแล้วก็การอยู่กินการไปเช็คพระสักองค์เนี่ยมันจะคุ้มกันไหมมันไม่คุ้ม นะครับเนี่ย อ่าโอเคครับก็ พูดคุยให้ให้ความรู้กันนะครับสวัสดีครับ